ขีดขีดขีด สวัสดีครับวันนี้ช่อง Auto Elite จะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันที่ทันสมัยและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม กับการอัปเกรดล่าสุดของรถถัง M หกสิบ A สาม รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่ถือว่าเป็นการปลุกชีพอสูรรบระดับตำนานให้กลายเป็นยักษ์เหล็กรุ่นใหม่แห่งยุคอนาคต M หกสิบ A สาม เดิมทีเป็นรถถังหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ถูกใช้งานตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น และแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแต่พื้นฐานของมันก็ยังแข็งแกร่งพอให้สามารถนำมาอัปเกรดใหม่ได้อีกครั้ง และในปี สองพันยี่สิบหก นี้การกลับมาของ M หกสิบ A สาม ถูกรีดีไซน์อย่างเต็มรูปแบบทั้งในด้านเทคโนโลยี อาวุธระบบควบคุม และเกราะเพื่อให้สามารถต่อสู้ในสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ M หกสิบ A สาม รุ่นใหม่คือการเปลี่ยนระบบปืนหลักจากปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบเดิมมาเป็นปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในรถถังสมัยใหม่ เช่น อาบแรมหรือ Leopard สอง ทำให้มันสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ได้อย่างแม่นยำและรุนแรง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งกระสุนนำวิถีหรือกระสุนต่อต้านรถถังแบบอัจฉริยะได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยมีการใช้เทคโนโลยี Thermal Imaging รุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมด้วยเลเซอร์วัดระยะที่มีความแม่นยำสูง และระบบคอมพิวเตอร์ประมวลผลแบบ เอ ไอ ที่ช่วยให้การเล็งเป้าหมายและยิงมีประสิทธิภาพเหนือชั้น แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด ด้านการป้องกัน M หกสิบ A สาม รุ่นใหม่ก็ไม่แพ้กันมีการติดตั้งเกราะแบบคอมโพสิตที่ออกแบบให้ทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดจากอาวุธต่อต้านรถถัง พร้อมทั้งสามารถติดตั้งระบบเกราะปฏิกิริยาแบบเอราเพื่อเพิ่มระดับความปลอดภัยให้กับลูกเรือภายในรถถัง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ซึ่งสามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะพุ่งชนตัวรถ ในด้านเครื่องยนต์ M หกสิบ A สาม รุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่มีกำลังแรงม้ากว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ดีขึ้น และเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่บนพื้นที่ลาดชันหรือภูมิประเทศที่ยากลำบาก อีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยควันดำและเสียงรบกวน ทำให้เหมาะสำหรับการซ่อนตัวและเคลื่อนที่แบบลอบเร้นในภารกิจทางยุทธวิธี ห้องคนขับและภายในตัวรถก็ได้รับการออกแบบใหม่หมด โดยมีการเพิ่มจอแสดงผลแบบดิจิทัลให้กับผู้บังคับการ คนยิงและคนขับเพื่อให้สามารถดูสถานะของตัวรถ การล็อกเป้าหมายหรือแม้แต่แผนที่สนามรบแบบเรียลไทม์ ทำให้การสื่อสารภายในรถมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความผิดพลาดจากความเข้าใจผิดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันของลูกเรือ อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ M หกสิบ A สาม ปี สองพันยี่สิบหก คือการติดตั้งระบบควบคุมด้วยรีโมทสำหรับอาวุธรอง เช่นปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่สามารถควบคุมจากภายในตัวรถโดยไม่ต้องเปิดฝา ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูหรือภัยคุกคามจากมุมอับสายตา นอกจากนี้ M หกศูนย์ A สาม ยังสามารถติดตั้งโดรนตรวจการขนาดเล็กที่ควบคุมจากในรถถังได้ เพื่อใช้ในการสอดแนมพื้นที่ล่วงหน้า ค้นหาเป้าหมาย หรือแม้แต่ตรวจจับทุ่นระเบิดและกับระเบิด ช่วยให้รถถังสามารถวางแผนการรุกหรือตั้งรับได้อย่างชาญฉลาดโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตของลูกเรือ ในด้านการสื่อสาร M หกศูนย์ A สาม เวอร์ชันล่าสุดถูกติดตั้งระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสดิจิทัลที่รองรับการเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบสมัยใหม่ หรือ Network Centric Warfare ที่ช่วยให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่นทั้งในด้านการรับคำสั่งการรายงานตำแหน่งหรือการส่งต่อข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ และที่สำคัญคือ M หกศูนย์ A สาม รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้สามารถดัดแปลงได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบป้องกันอากาศยานขนาดเล็ก การติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี หรือแม้แต่การเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มสำหรับควบคุมหุ่นยนต์รบในอนาคต เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่มีความยืดหยุ่นสูง รองรับภารกิจที่หลากหลาย ในแง่ของราคาก็ถือว่าแข่งขันได้ เพราะ M หกศูนย์ A สาม เป็นแพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้วในหลายประเทศ การนำมาอัปเกรดให้อยู่ในมาตรฐานปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าและใช้งบประมาณน้อยกว่าการจัดซื้อรถถังใหม่จากศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทั้งยังสามารถดำเนินการได้รวดเร็ว ไม่ต้องรอการผลิตนานหลายปีเหมือนรถถังรุ่นใหม่ๆ สำหรับแฟน ๆ ที่หลงใหลในตำนานของ M หกศูนย์ A สาม ต้องบอกเลยว่านี่คือการคืนชีพที่สมศักดิ์ศรี ทั้งความดุดันเทคโนโลยีและประสิทธิภาพมันไม่ใช่แค่รถถังรุ่นเก่าที่ถูกแต่งใหม่ แต่มันคือนักรบเหล็กรุ่นใหม่ที่เกิดจากการหลอมรวมระหว่างอดีตและอนาคต ใครที่ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการรถถัง หรือหลงใหลในยุทโธปกรณ์ทางทหาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ